กิจกรรมของเพียงพระเิ่งผู้ลีบินาครั้งที่55วันที่24มิถุนายน258 6คอมสันตุแก้ว324บัดนี้วันที่24มิถุนายน258 6เป็นวันที่55ครับเจ้าและคมสันตุแก้วข่าวไวเพียงสวนสารยาย พระสูตรระปริและมรต่งต่างไว้เป็นพุทธผูชารรมวูุชนะคนข้าพุทธาและจริยบูชุชจาและกุปจาทังหลายข้อจริงของข้าพเจ้าจุกตั้งไม่มีสติหรือด้มีสมรมที่จยจอดในขเพียงจะนั้นได้บระสูตอย่างปรนนอมไม่เท่ที่หนึ่งบกกรับพระลตอันยนสมารถมุทุรว่าพ <deal> ุทธังพุทธังเทวดินิสบักขาโตว่าตาธรรมโธธรรมนัมธรรมนสเปิปะนมเพราะก็โตสากระตังโกสักครั้งนึ เพบูชาพระพิพินาอารหลังสมมาสมบูรธ์ุจีลิงเอสกิลังปรินิมกุโตปุณหีธารมโนธานิปริมหีเจติสติยวะชิงหัวางบุตรทางกรมังสังฆงสลานังกัโตปุชิมิแลตนัตยังกำมังจรามิสรีนาปุริสัมบุนจุนนมเทวดาสมันตจักรวลิสวตราะขันยตุตวตาทัามัมุนีราชสสนุนตุตตะมวกทางสเกกามีจดุปิสิริิกราตเตจันเดลเขียวมณีทิเบติจักรเมตุนะคานีเขียวทูมิหเตปุ

สนนัจะมีตอเนีมปิดธรรมอักจะมีตอนดีมปิดสังสนนัจะมีบทเดียวกับสสัจจิกรายาคถานที่เปนสันนังานยังพุทโธมีสนาวลังเตนะสจวัชินะสติมีหัวตูตะทันนั่นที่มีสันนังานยังธรรมโมมีสนาวลังเตนะสจวัชินะสติมีหัวตูตะทันนั่นที่มีสันนังานยังสังคุมีสนาวลังเตนะสจวัชินะสติมีหัวตูตะพันบริจิตต์บทสดติละตันะปะนามัคถาพุทังนั้นมีลัตนะพุทธะสรีและจิตตัง วิสุทธิสารลังสังคังในมีรัตนพุทธติระเทตีเอตังนัมเมติรัตนวัตนยวะสัมมาสัมโมสะได้ต่วัตถุวิเศษสัพพุตตะมัญโยยานยุตตะคุณโยคขวัสปรตังอตุเมตยามีปิฏฐิวายถายเป็นธรรมดกังวินาตะทิตเตเรสามารสัมภเวนะโลกีกถาจิจัจเจิจัปตุปุตังกับปริยานวิสัยังอติตุรสัตถังวิญญาณปันทิ ตัชนาหิวิชัยาลูก <hi> ปังโลกมีเกจิกระถังจุปลพเนียงกิสจีสุทถูที่ตั้งขึ้นกายะตายามนาเมหิวัชรตายาสุวิสุตตะปิดธามุปสตังมะนะสีสุดทปภาษาฐานังปุญญติกานะมัสมุตธามะปุญญะนะภูมังทุกขะปุญญจะนะมุขะสนาขตานังปิชาลิหิตุปะระมังปุญนายังนิพพานะสัจิกริยายุปะนิปานิสัตยัตถังสัมมากิเลสสัมมะรัตโสรทานสิริยาจารสมุหิอัตถัน บุษราหุปสิวเนียปนิหิจาริสละนังคัมขมณียิทยเมวะสมาหิตังสระตนังสระนังคตมหารัตติณทิวังขะนันีโสนมาสนาปุชฌมะจจาริสสะสังสุปัสสรณจิตตาตถาณุปาริจริยาสัทตารตาจักปุญญนาตถาสุกตินาสุขีปุวิมุเตชีนาตัสจะริสนาปิตัวที่หตโยเจทะธรรมะ วินัยมมิปะมารุปโตโลกุตตาราพิสมิโยนิยโตสุพุชังตะสมปนิสสะยะใจยายะอายะมปิหงโตวตุเตเยปะริจิตโตุปัสสาโรบทที่8นมการัสธิกถาโยจักุมาโมขมลาปะกะปะกะโตสามังโวพุโตตุโตยมโมโตมารัตะปัสสาวิณโมจะยโตปะปิสิกเขมังชินะตังวินัยยังพุทธังวุลาตังสิอกัสสานะมามิโลกัสสานันทะจัวินัยยัคจะตันติยัสสาเตเคสีถิหงโต พันตรียาจวินาศเมตุธรรมโมตโชโยวิยตสัสสุถุสัเสสีโลกัสสาวิตุติมังคังนิยนิโกธรรมธัรสถาลีตถาวุตติโกโลสุจินโนธรรมังวัตตัสุลสานัมามิมุขปะทาลังอุปะรสาหังตันติยัสตาเฮียสติยตุธผมตรียาจวินาศเมตุสัทธมาตินัสตุขตานนโคโยโลกัสสปปะปุปะกิเลสัเชตัสันตสยัสตินิโยเชโกจั สวัสติธรรมมังวิตังโกลติสังคังรัตตังสิเดสารามิพุทธานุพุทธสัมมาสีระติถิ่งตันติยิสัตย์เตียสิติมุตุสภัตตเรยาจพญาณมิมุตุบริฆาปตุนโมนโมกันอัตตะถานโมถตโตสมมาสัมพุทธัสสะมหาเอมาหิสิโนนโมอุตตะมัทธมัสสะสวัสดสัมเสวะเตนิทะนโมมหัสปิวิสุทธสีระติสิโนนโมอมัตยัสสะสัตตานยยัสสะสุกังนโมอุมาเกติตัสสะตัสสะวชุสิตเตียสปินนโมกาปะภาววนวิขิตุปตะวานนโมกาลานุภาววนะ ตัวเด่นตัวสทาน้ำมกกัตชินาวติมีโอเมติชวาบทที่สิบประเสมาเสร็จสุดเอวเมตตัง่การสมีงพากวาสเกสูเติกปิแล้นึกงมมาวันนี้มาตาคุณสกินะติมาจากมติชิบิตเสรแปลว่าราันตหิตาหิเจริญติวหิตวัตยยพนสนปดาวหเกว่ตามศาสนาพุทธปังกัจจะอาตุโคจตุนังสุทาวสกากิการนางเทวนาหิตตสโอโหสียังของภคกวาสเกตสวเวติ กปีแล้วทุเสิงนี้มาวนี้มาตราคือสุกินนาสติมจามัตีคืสสติสบเปวารันติหินทีเจริข้าตุที่เวตายืุยนะสนิพุตาอนติเพราะว่าตักใส่พุกมัจจะในรุนำไม่ปีนะเพราะว่าเตนุสังเมมุปตว่าพระตัวเศนิกิจจะปัจจกระถาปเสียมเตืะหัวตาเทวตาเสนะพี่ธรมะพระราปุริสสมิตตังวาังปษสยสัตติตังวาสัมมิิยะเอวะเมวะเทวตุทววเศสติเวตุัตติตาพุทโุประตกตุระสุ อกตาเทวตาพ่อมาตังกับาีวาเอกมตังอัตอกกมนติาขุเอกกรเทวตาพ่อตัวเศรษฐกิเกิอิมังคตังครับภามาสัมมโยปนั้นิเทวกเทวะกยาสมาคตาตัมหาอิมังรรมะมัมงทักกิตายโยปราชิตาสติอูปราิเทวตาพ่อตัวงกิจมังคตังกับสิทิแต่ตรัสภูสมาทางสุกิตังตโนธุกกรมากังุสาระเวันนทานิะเหตุบวาอิจินยาเนรขันติปัตตติอรรปราเทวตาพ่อตัวกิมังคตังค์ปฏ กิรังกิรวาปรีคังนี่ยนะกิรังโหัจะมากไม่เชร์แต่เจตาติเตาวม่นาอยากภมตาสมนทจตตาตสุนคาเตะขวบตาเทวิตาพระ่าตัวสุนทรีมกำังภาษียกจิพุทรัง้านังคาตาเทศเนตนาเตคุณนิสตียาวะอภัยะผู้มีปะแยมต้สังแษีงเทวะก็อยากบริบริสินิสติอาณาโคภิเเอมากว่าภิคุมันเตตีเยกุเนะภิคุเรใสสุโรลูะทันตัสุดเทวิตาสมนิจตตาคงติระฐาคาตั้งสัตว์ในแยกตุกตุสนาจักรเยปิเตภิพุตรเองทรงมณีเต อหสุขยจปีมงอดเอพิเตปเวพืสันตนาคตาบันางตมาตปตาเตตเบวตนางอปตะปรามายวเทวตาสนิปิตาพิสัเสยจะเปมาหังอตระอจิคิตเมคือเวเดวกแกนังนา้นนีคิตมคือเวเดวแกนังนั้นไม่นันเทติสินฟิกเเดวแกนังนา้นีังสุนทาสักกรสิกรมสิมเตอมวมนติปุเตปิปุตจตตุงตะหกจัก ติโลกามนกัสมิยธาัพุมาตัสสิตายเยสิตาคลิปหลังเปตาสมัยต่ปุจจิวัฒนเนาโลมังสาริสัมโนวัฏจักนาสาสุทธาวิปัสัมณาวลาพิโนปิจเตวิตโตวันนี้กับปีนทเวตะโตมันยิ่รัทธาสังเกตเห็นเทวะกิยาพิจเตวิเชนรายพิโรเตจะอัตตปะตมกรลงตัวเพื่อศาสนังเตสัมปตุโรยนังมุสนาทัศนังอภิเกตตามัมภงสาตังอาตัสปติตังเกศิศาสนัง อันุานมัทสุงอภิันตมัทขที่สาสภาตาจัญตันจัสัพังอภินยาวะคือตัวนะจะคมตะโตมีสถานเกศนารเต่วะายาพนตเตวิชนาถาพิโกวิยไม่คิดเห็นหลปมสสตตาวขาุมมกุฏอวาเทียมตเทียมตัวน้ติยิสมัทมนาพิมติมนกัเ่วหนยาสาสายเมตไณะตะวันุ่เทีมตุเทีมตัวน้ตะยิสสินมัมนาพิฆมุติมันกเต่วนัง ตาขึ้นดสาสขตนินิมตัวตวนองตีสนนมัธมนารน็มุงังกอีเจติุละสายะขนาตนนิมตัวตวน้องตีสนนมัธมนารน็มุงังสามตาพิสตายะขนดตนิน่ยิมตัวชตตวนองตีสนนมัธมนรนัก พกนังิวังกุบดเรโกตเันานนัป็โยนังสัตสังใขิมสติคุบดเรโกตตะปิวังเมันจะดสังมาชาตัตตะละโทสสติกนันัิมิมารชีสัตติปตติปิาโมนะลาติมตุติมตองตุยสัตินมธมนาพิเคมุพิังตะติวนังถ้าินั่จะดังมาชาโดรุ่นตปัสติกุมานันกพิติมาชีสัตตสุตตปิาโมนะลา ติมตัวคต็มตัวน้งตยสตินมธรรนาิกมพิิกนังสาติงังเชิมจิต่สางราชาวิรูปภูมปัสสตินัขณะที่ติมาเชยสติจบตปิตสสาวโมาาะลาติมตัวเต็มตัวน้องติยสตินมรธรรมนาภิกมพิพิงสมติงัตลังจิตสางราชาูปภิปัสติยังขณะติมาเชยสสติบตปิตสสาวมาาลัเชตัวต็มตัวน้งตยสตินมธรรนาภิกมพพิก ก็น anyway ั่งเียนม่ได้สังต่ตาโทนกินนาวู้นะโกบชีวินาวู้นะโกบุตรต่างติางแต่ตารเตมาปดสัมปัตจากตุที่สัตว์ลำนาสมุนตงโทิปีลทเวในสัมมายวนุภาสาอาคูจะได้เขาธรมมายเตนุัวเต็ตุวิวิุตโตัโกรรมสิทธั์ยกินนตุนิขตุจะปันโทปโยจะ์จสุตจัปิตกีตาสนุจักคณะพนโรราชาชนอสอาคูปัญจติโเจวต็มตุติมพุสูว่าจาสายเตจันยจาราจันางปัิ บทธรรมนาพิกรรมพินังสมิติโกนังอาตะคุนมงาระานาคาเวสราศาสตากรร พระสาราอาปยคาสหายญาติพิทย์้ำนาฏตารถัดจะอากุณขยัสสเสนโอเอลอนมมหาณัฏะตบคาสติ้งกนังเยนะาราเชสาสาติทิพติจาปกิยุสธิยกูวิหายาสาวเตวะนัมชปตาจิตรทุปนาอิติเตศนามังคปิสตนะคาลเจนะมาสิถืมารตกิมามกสิปุทโสนอุจหิปยัตานาคตุปนาสนมังตุปธังพิตาว่าิเชหัตินาสุปธังอสราิตาปตะราวัศวะเสตติยมตยิสติโน ข้กันชามาเป็สมาสกานาวารวิปจิตตุจิติจจปาแทุนนจีธาตันจัดพริพุตนางสพโรจนามกาสในตวาพจังระหุธรรมปัขงมเสมโยทันิขติพ่งนองสนติขวนัางอจิจววปฏิวจติโยโยตคาขโมนาวนาทิวาสมมติยสัามแตกคนกายกาอภูเิยสโนทเสตทกายาตเป็นตวันิยนอิทิมตัวืจิมตัวน้องอิยัศสินธมนารพิคมุพิณาักเทวนางโเจติวานจธรรมจักวิหา จินไมสัวจันทรรมคุรักิตาสุริสุเมสวสุยมะคุบรักิตานะครับิปุกรตัูมิวาากาบุนณงวัสดเสโุสกุปปะคับปุริทแทโททเตตธาตุยาตพินาตวิโนอิทิมตุกชุติมตนเอาติยัิสิโนมันธรรมนาคือมุพมพีนตัดตอนังอาตะคนสชวาจำลัมมกิติกาเรวะกกาจารชจักโมภูมิมาปุพพนิพัสโน อรุณาสหธรรมจุตตจจะนิยกาสุเลยะ้ารูจิลาอากูวกูวัฒนิทิโนัเตเตะตถาคยาสเปนตะวันิิโนทิมโติมโตนอมตยัสิโนมาทำนาป็นกม่งนาทำเตียวนางธรรมนามธรรมนามนั้นสามนสิมาขิดทาเทวกกอากูวคมีปุตสิกาธาโรยเทวายเจริตวัสสินโนประคัมมาปะรคาอากเรียวยะสสิโน้งเตเตระตถาคยาสเปนตะวนิโนทิมโติมโตนอมตยัสสโนมาทำนาเป็นกมือพนาทำเตียวนาง ตุกากะุมมหาธุนาคเวชนาสาตถาตาตะไปรามกขาอภูเวจักนาทรธามตหารละกาปราพิจะกาเจยสตติโนเฉยยงอังคบิจุโนยุติสาวุตติตเตเตเตตทะกายาตเป็นนโตวณิโนทิมตจตเมโตวมติเยสัตติโนวัฒมนารพิกโมพิรังสตินังเกเมตุติตายามากตะกาเจียสัตติโนสัมพิติกรมาติละมาติมาุติโตนอมติเยสสัตติโนวัฒมนาพิกโมพิรังสันตินัง แต่ในเทวานิยยาสพินนาตัวนี้โน้มนั้นว่าเย็นหน้าขจุเย็นเยียดเสียที่สาบะวุทธชาเต็มว่าเคลังวัตรน้ำนาตวังคข้าเค็มก็ตลังนักการเป็นตังวัติตาดติดตั้ง คือระมาประดมตนจะปุตตะะมรดหาตนกรโติสต์แต่สมบัติธรรมติงกนังราสัพพมราสัพพมลูกกระดังมาพมมาไปที่ติวปอบน้อยชุดติมโตสัมาเกยโเยสติโตทักษิตาอิสราคูปเจเกวะสวัติโนเตสินจะมาจโตอัคาทิโตกริวลเลโตติจาศเปรพึงติดติดติเวสปันเมเกรัสนนาพิณมกัตปัสการนาสามาที่ยังเอถังกันทถาปัญะรากนรัมมโตธรรมตาปริวเวริถามาอุมุงกิตะปุจินังอิติติธมาสนุกะังสนังกปิสีปัญญาแต่ระมจัสลังกตานอ หลักกัตวันเพระะว่างอินถาโพสกุมเมุท่านตนัตวสวิชุปตชาสุปิททวติสุเสียงวสีนัจะสัพพังอภินย่าว่าวกิตวันชชคุมาตโตมณีสถาสวกินาเตมรสินาพิกาตาเตวิชนาถาพิโกเดจอัตปะมากรุปุตเพอจะศาสนางวิตละกเหมักรมงในสังนอมเปรตแบบลมปีชยุงสเพพีชีตาสังอมาพิยิตยาสสนมโมสติตามตาปิเหตสาวกติชินิสตตาเต ปฏิปิปิเบสดังคละสัตังอาศิวนาจะพลานังปฏิดั่งจะเิวนาผู้ชายเจปริชเนียนางอิตังมังคลุบตะมังปฏิรูปะเทเทศาวาโสจะภุภเพกตะปุญตะตะสัมะปฏิทีจะเจตังมังคุตมังเป้าเศจันจะติปัญจวินัยโยจะสุสุกตโตสุภาสิตาจะยาวจะอิตังมังคลุบตะมังมาตาปิโตุปทานังอุปุฏฐาระสะสังฆโหอนาคลาจะกรรมตะอิตังมังคุตมังท่านจะธรรมจริยาจะยะตะการาจะสังฆโห นะวัจนิกรรมานิเอตัมมังลุ่ตมังอรติวรติปาปามัชปนาจะสัญญงปามันสุจัตธรรมิสุเอตัมมังลุ่มตมังคารุจะนิวรตุจัดสันตติกะเอจกาตันยุตากเรนนะธรรมะสาวนังเอตัมมังลุ่มตมังขันติจัตโตวจนตตาสมณะจะศาสนาเกเรนธรรมะสกัดใจเอตัมมังตะมังตะโปจะป่มัจจะเรียนเจเรสเจนะสาวนังนิพพานนะ ทัดทิเกียจะอิตัมมังโกรตัมพุทธะตะโลกะธรรมีจิตังยิสัตะกะนักกมเตทตกังวิชังเขมังอิตัมมังคุตัมอิตัริสันิกตะวนะตัปปัจมะปปราหิตาตัปปะโสติเนติตันตสังมังมคโลมิตามติวันที่สิบสองพุทธศักราชสำหรับปังกิ์จิวิตังอิทาวาะรังวัสเกศสุวายังรัตนามนิตังเนโนสมังอาทิตยคสสะกตนะอิทัมปีพุทเทรัตนามนิตังเอเตนสเจนะโตติโยตุภิกิเอขยังวิรคามตังปนิตังยะทัจขาสกเยนิมัสไมโตนาเตนะธรรมินะสมาธิิิกัมป ทำเมรุรัตน์มีตังเอตินัสเซเจนะโสติโอตุยมพุทธเศสเถรปริวันนยิสุดจริงสมาธิมานันมานาตาลิกันย่มาโหสมาธินาเตนะสมวนนะวิจติอิทัมปิธำเมรุรัตน์มีตังเอตินัสเซเจนะโสติโอตุเยปุกละอัฏฐะต่างปัสสถาจตืตาลีเอตานิยุคานิโหติเตทะกินยยาสุกตตะสาวกาเอเตสุตินานิมัคพลานิอิทัมปิสังเคละนังมิตังเอตินัสเซเจนะโสติโอตุเย สุปยุตตามะสาธละหินะนิกรรเมโนโอเอโคตมะสาสนัมหิตเตปเตียตามาตังค่ายหันละทานุโมทานิปฏิณุผู้ชมนาอิทัมปีสังเกตะนังในตังปฏินะเจนะสูตรีโอตุกินังปุเรนังนวังนาชีสัพพวังวิรัตตะจิตตะอิจิตายาติเกณฑ์เพระว่าสมิเตยขีณาพิชาเอวิรุณิฉันทานิปฏิทีรายะถายะปฏิปุยทำปีสังเกตะนังในตังปฏินะสัจเจนะสูตรีโอตุวัที่สิบสามบทบทสวดธรรมบทสาธะ อัตตาหเวหีตังสยโยจายายจายังิตาตาปะชาอัตาธรรมตตะโพสสันิจังสัญญาจาริโนเนวะเทวนะคันโนะโพนะมารุสังพัฒนาที่ตังอภิชิตังกิลลาถาเอไกยิราตถาดุปัสสะชนะโนปุตี่สี่บวโสดเกิดปุตตสูปภาสิตามิทังเตนะปะตาชนะตาปะตาลาตาสมมัสพุเธนะเอธะตมิหิมาอนุสาวรินามาปะปเรยมมาปเรยมาอิปเรยมายิตากัสสะทานีนามาตะกะเหตุตุมานัยเกณามาอากาละปริวิตเกนามาทิฏฐิ นิชานะกัมติยามาพระพระรูปปฏายามาสมะโนคดุเอธาตุเมเหอัตนวัชไชยอิเมธมากุตละอิเมธมาสาวัจอิเมธมาวิญญุคราอิไตยอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตตัยะสุขไยะสังวติอัฏฐตุเมเหปัจเจเหยธาเยธาตุเมเหอัตนวัชไชยอิเมธมากุตละอิเมธมาสาวชจอิเมธมาวิญญุปัสสาไอเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตตัยะสุขไยะสัาวรติอัฏฐตุเมเห ปัตสัมปชัยว่าอริยสติบัที่ิบห้าบวตโตปนี้สูตรปนี้ยติคิตตัปปามายุชิรูขเชรูปานิตตะนาสติตานาอิตังเพียงมัตติเดบคมนอบุญญานิกรีะทุกขาวว่าหานิปนิ้ติคิตปะมายังขิรูปตนีตะนาสติตานาอิตังเพียงมัตเดบคัมโนโลกามิสังปัะเจหงสติปิโคยุทกายยนะตังกายโมวจัยยุทธเจตตาตังตัสตเปิตัสทุภัยมติ ยังเขียวมย์ปกติปุญญธรรมโมหเวรติธรรมจริงธรรมโมสุจิโนสุขมาวะทุกขมาวะหาติเอสนิสังโสธรรมสุจินเนนะทุกติงกัจจติธรรมะจรีสัพเสังขาาอนัจติอธารปัญญะปฏิอธานิมติตเกศสัมโคตยาสัพเพสังขารานัตทุกติอธาิปัญญะปัตติอธานิมติรเกศสัมโคติยาบทที่สิบหกบทส่วนปัณกัจจดปนณกัจ ฐานะเมกีทูเตียงอเอุติกะเอตันทัะเอตัทัญญะเมทวีต,ตังกันียะอปนักังปะหุงเวสารนังยาติปปะพตานิวันนิจะอารามะลุกเขิดได้เอลูกขจิขตยานิมนุษสามพยาติชิตาเนตังโขส,สันังเขมังเนตังสมุตตังเนตังสมะกามาสประรุขาปังมุจติโยจัดสุป,ปุต ธนจักรธรรมจักสังฆจักรสรังคโตจตาริอริยสัจนิสัมมปัญญายัปสติทุกขังทุกขสมุปปาทางทุกขสังขะปจติกามังอริยันจะถังอีกังทุกขุตรปัสมากขามินังเอตังขุลเอังเขมังอิตังสนมักเอสรนะมุตตะมังเอตังสรนังมังธรรมสัพพะรักขาปะโมจติบทที่สิบหกบทสวดอภิเษกกาตัดกถาติตังนาวะเขมยะนนัปปติกเกียรนัคตังบุคคลไม่ควรพึ่งตื่นที่ลุ่งแล้วไม่ควรพึ่งหนม ตัมปะให้นะตั้งปันจนันนะก็ตั้งติ่ในโลกไปแล้วสิ่งไหนก็เประลับไปแล้วแต่สิ่งยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่มาถึงปัจปปจุปันจันปันจันโยธธรรมตถาตถาวิปัสสติอสังนิรังกสังุปังตังวิทามะโนดุอาเยก็บุคคลในเห็นแจ้งธรรมัตบันิเมื่อคแนแค่นั้นทำนั้นได้บุคคล,น,ลนั้น,นเพื่อเจริญธรรมนั้นเรื่องหนงเพื่อความเถิดอาชีวะกิจารมตัมโกโชัญญามารณนาสเวชซึ่งนั่เพื่อเพี่อสิ่งนั้น,นแหล,ละก็เราจะรู้ความตระหนันกร่ง ในฮโนสังคคลันตินะมหาเศรษฐินะมัจนาเพราะว่ากองปฏิบินกับมุจจาผู้มีสรัทธาเงีย่นจะไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงโหระตะมาตันตังตังเวพระเทกราตตีถันตัวจิกเทมุนิติพรัมนีผู้สงบย่อมเดือบุบุกคลผู้มีปุตติอย่างนี้มีความเปรียบไม่ขีดขาดทั้งวงนั้นและก็างคืนนั่นแหละว่าผู้มีลาตินแห่งเจริญนั้นได้ประการชินีแลบทที่แปดปทะสบพินาศวินณัปทะจลาธมุนพิชรางันติตโตและมันต้องแก้เป็นลำร้ายจะต้องแก้ไปไม่ได้พระยาที่ทมโมหิ บหาทิงั้วดิตเรามีคมเจ็บไข้ไปไมรดาจะลุกคนนคนเจ็บไปไม่ได้บอลากทมุมหบ้านดิโต้เรามีคมตายไปไมรดาจะลุกคนคมตายไปไม่ได้สเปนหิงเมีหมานาปีหิบอนาควาวินาโภเาจะเราเว็นต่างต่างก็เราจะต้องแผดพลาดจากของนกของเจริญใจทั้งหลับกลวงกมสโกมีกัมมาฮโรกัมมายูนิกะมพันธุกรรมพันมน ม, sociedad, มีกรมเปองตมีกรมเป็นผู้ใหลมีกรมเป็นเกิดกรมเป็นผูตามมีกรมเปที่พึ่งอาศัยอยางกรรมมังกริสมีกรรมนังวาประกรรมวาตตาทายทวพวิสสมีเราเราทำารอ่านเราทำการอ่านใ้ไว้เป็นบุตรเป็นบาลเราจะเป็นนายาเขาต้องได้รับผลกรับนั้นนั้นจะไปเอวังอัมเหิยปนังปัจเจวิกิตพังเราทำองไรผคงพิจารณาพิจารณาอย่างนี้ทุกวันวันเทินบริบเก้บรสิบว่าเตอยู่ชนะกระดากับตาเจนี่ทุกขับพยาตาจีนเบียสกัตาจีนตุกาของตุกปีปีปนอน เทวตาจะอมเหตสัะจสัปะสัพพิเทวานุโมทัตุสัพพิสัพพะติสติยะทางท่านตัวตยะทีลังตตุตาเรานาเ้ตามนตกให้ตวตุเวตาตัตตะเป็นพระปะตัปเจรนจอย่างปะลนเเตีนั้นละของเนีเกตโตปีทสิบบทสวดเทวตาปฏิทานคถายาเทวตาสัตติวละวะตินิชฌปิไดโเทเลยจริงๆแต่ธรรมทางนี้นะพวกตุกวิชาสริงรุ่นแย้วเวลากเเทเยจะมาชนะอกาจะเป็นกุศลมากะเท่านีมาจะปฏิบัติต ยเาพูชายเย็บปิจาันทะสัมปวะสักเิสิยะตาอัตโวปัญญาการเนี้กังธรรมมวัฒนงปีิตเตะสเปปิทุก so ัส um, สัตตุต oui, ุสกพ้ัาธาตุตุก <Thing> ีล <development> ังสตังธรรมโมธรรมัตธาจะปุกราสังโฆตสมะโวะอาดียะจิติยะจะอภิะกตตุตธรมโมสเปปิธรรมะจะเล่นนวุธิสปมเลยยมะธรมเมริเลพุเบตเตวันที่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานกตะาบุญญาสิทานิกตตาญานัญานิกตานิมิติสัจพระนงนตุตตาัตตปะ มานกายเย็บยคุณนัมนตาจับไม่หังมนตาตริโยทิถาวไมใจยติถาวะอันเย็นมชตะวิริโนตตาติดทันติโลกสมิงเตปุมาจตุโยนิกาปัญเจกัจตุวกาสัมพันตาพ่อพิเวียยาตั้งเยปติสนาเมีออันดโมสตุเตสยังเยเจมังนัปปัจฉชนะติเทวาเตสังนิเวชยุงก่อศาสตร์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีมารจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญนะครับเจ้าได้ทำในบัดนี้ได้แห่งบุญทั้งหลายเลยนะครับเจ้าได้ทำแล้วคือเฉลิมเลยเป็นที่รับผู้มีคุณ มีบรรดาเหลดาพิจารณาภาเป็นต้นที่ัจะได้เห็นแม้ไม่ได้เห็นแสัตว์ทั้งหลายที่เป็นกลามแหลมงอกันทั้งอยู่ในโลกกันในภูมิสามถึงในเูมิสมีขันหาแลขันหนึงลขันสี่ซ้งเตออยู่ในภูมิาแล่พวกแก่สารใดสรางปันใหสบของพระเจ้าแล้วก็สารนั้นจงน้อมโมทานเองเถิดก็สารใดย่อมไม่สร้างปันให้สืบุตรของพระเจ้านี้ประเทศต่างๆจงแจ้งกับสารนั้นไม่อาธินานะปัญญนัอนโมทนาอิตุนาสเปตาตระหุตเอาเวลาสุกชีวิโนีมาปัน พราะเหตุคือนมโมทนาบุญทั้งหลายที่เข้าใจแล้วขอสาทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่บนทุกเสมเถิดได้จงถึงทางเกสินเถิดขอความหวนดีของสารนั้นจงเร็จเถินวิรุภาพนกดีนิฐานอมพ่งความเรีนิสงการบูชาพรัตนตรัยด้วยการสร่ายบุญสดหมนพระสุภผลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอพ่มสุรูดีจึงเกิดเนกับข้าพเจ้าเอยจากลงไปน้ำพวงเอเข้าเจ้าเจริญทางวตทางธรรมขวดวเร็รรรังุญนมโแกตัวแต่ยมุลละมรณี เนื่องมวลสารแล่พลังภารขไจนลนถูกพะกีพิาดโดยมูลิีสติเระยนสังวรวัดวรวิมหัจรยวัตถูคนทั้งหลายที่สาถกันขึ้นตั้ที่ผ่านมาและที่จะจัดตั้งอนาคตของจงเบื่อด้วยอนุภาพแงบรับริเมงคลในภาคขนาดต่างของจงทำเป็นติดตุการเถิดสาธุ